เปิดตำนานทหารผี ยิงไม่เข้า-ฆ่าไม่ตาย จำไว้นั่นคือทหารไทย เสียงร่ำลือในสงครามอินโดจีน เกจิไทยเรียกวิญญาณมาช่วยรบ ในสงครามเวียดนาม ผบ.ทหารเวียดนามเหนือ ได้ส่งใบปลิวนี้เพื่อเป็นคำเตือนต่อทหารเวียดนามเหนือเอง และฝ่ายพันธมิตรคือเวียดกงและเวียดมิน ถ้าหากปะทะกับกองกำลังไม่ปรากฏฝ่าย ให้พวกทหารพึงระลึกไว้ว่า 1. ถ้าปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเราแล้วหยุดยิงเป็นระยะ และมีปืนใหญ่ยิงสนับสนุนมา นั่นคือทหารอเมริกัน 2. ถ้าปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเราแล้ว หมอบหรือคลานต่ำ นั่นคือทหารเวียดนามใต้ 3. ถ้าปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเราแล้ว อยู่กับที่ไม่เคลื่อนไหวนั่นคือทหารลาว และ 4. ถ้าปะทะกับศัตรูที่ยิงต่อสู้กับเราแล้ว ไม่มีปืนใหญ่หรือนกยักษ์มาสนับสนุน ไม่รู้จักหยุดยิง ไม่รู้จักหมอบ ไม่รู้จักคลาน ไม่รู้จักถอย เอาแต่วิ่งเข้าใส่ บางรายยิงไม่ตาย บางรายยิงไม่เข้า จงระวังไว้นั่นคือทหารไทย ณ ฐานที่มั่นทหารเสือพรานของไทยแห่งหนึ่งที่เวียดนามใต้ ทหารเวียดนามเหนือพยายามตีฐานนี้หลายสิบครั้ง แต่ก็ไม่แตก จึงส่งกองพันกล้าตายที่ 21 ให้มาตี ซึ่งเป็นกองพันเดียวของทหารเวียดนามเหนือที่ไม่เคยพ่ายแพ้แต่กองกำลังใดๆ ทั้งอเมริกันและเวียดนามใต้ และกองพันนี้ขึ้นชื่อที่สุดด้านความโหดร้าย และการทารุณเชลยโดยวิธีลูเลตจนเป็นที่กล่าวขานกันทั่ว เช้าวันหนึ่ง อากาศแจ่มใส ทหารเวียดนามเหนือกองพันกล้าตายที่ 21 จำนวน 600 นาย ได้เข้าตีฐานที่มั่นทหารไทย โดยทหารไทยมีได้ตั้งตัว ทหารไทยมีกำลังเพียง 150 นาย เห็นได้ชัดว่าถูกรุมแบบ 5 ต่อ 1 ปะทะกันนานกว่า 1 ชั่วโมง ทหารเวียดนามเหนือแตกพ่ายไป ผลจากการต่อสู้รบ ฝ่ายข้าศึกตาย 453 ศพ และบาดเจ็บสาหัสจนไม่สามารถหนีได้ 16 นาย ฝ่ายเราตายเพียง 1 ศพ และบาดเจ็บเล็กน้อย 5 นาย การปะทะครั้งนี้เป็นที่กล่าวขวัญไปทั่ว จนผบ.ทหารเวียดนามใต้และทหารอเมริกันประกาศทางวิทยุสดุดีวีรกรรมของทหารไทย ครั้งนี้ 1 อาทิตย์ต่อมา ผู้บังคับกองพันกล้าตายที่ 21 ของเวียดนามยิงตัวตายในบังเกอร์ เพื่อหนีความอับอาย ส่วนทางด้านนายทหารเสือพรานไทยได้รับเหรียญกล้าหาญ 35 คน จาดจงคงอี สุดยอดพระเกจิ ผู้สร้างตำนานทหารผี เมื่อสมัยที่เมืองไทยใจพุทธ เกิดกรณีพิพาทต้องรบรากับข้าศึกในสงครามอินโดจีน นับเป็นช่วงที่คนไทยใจสั่นขวัญผวา ล้วนต้องการขวัญและกำลังใจ โดยเฉพาะเหล่าทหารที่ไปร่วมรบในสงคราม วัตถุมงคลจึงถือเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจที่ดีที่สุด ทั้งยังส่งผลให้แคล้วคลาดปลอดภัย และห่างไกลจากภัยร้ายแห่งอาวุธสงคราม ในสมัยนั้น ทางการได้จัดพิธีปลูกเสกพระเครื่อง รวมถึงเครื่องรางของขลังครั้งใหญ่ขึ้น โดยมีพระเกจิอาจารย์4รูปที่ร่วมปลูกเสก และด้วยความศักดิ์สิทธิ์จากพุทธาคมของพระอาจารย์ทั้งสี่ ทำให้ทหารไทยที่ไปร่วมรบต่างได้รับความปลอดภัย แคล้วคลาด จนถึงขั้นคงกระพันชาตรี ขนาดถูกยิงล้มลงไป ยังลุกขึ้นมาต่อสู้กับข้าศึกได้ วีรกรรมของทหารไทยในครั้งนั้น จึงเป็นที่มาของสมญาทหารผี โดยสุดยอดพระเกจิอาจารย์ทั้ง4รูป นั่นก็คือ 1. หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา จังหวัดปราจีนบุรี ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิชาอาคมเข้มขลังที่สุดรูปหนึ่งของเมืองปราจีน ว่ากันว่าท่านได้เดินธุดงค์ไปศึกษาวิชาอาคมถึงประเทศเขมรจนเชี่ยวชาญในคาถาอาคมอย่างหลากหลาย โดยเฉพาะวิชาการถอนคุณไสยและวิชามหาอุดคงกระพันชาตรี ท่านได้ปลูกเสกวัตถุมงคลจนโด่งดังไปทั่ว มีลูกศิษย์ให้ความเคารพนับถือทั่วเมืองไทย รวมถึงข้าราชการนายทหารตำรวจผู้ใหญ่ในสมัยนั้น และที่สำคัญที่สุด ท่านได้เป็นที่พึ่งของชาวบ้าน ที่มักจะถูกคุณไสยจากอาจารย์ชาวเขมรที่ชอบลองวิชาปล่อยของใส่ในสมัยก่อน เป็นต้องถูกหลวงพ่อสยบจนสิ้นฤทธิ์ทุกรายไป ด้วยคุณประโยชน์ที่หลวงพ่อจาดสร้างให้กับวัด และเป็นที่ศรัทธาของประชาชน ทำให้ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์มาโดยตลอด จนเมื่อถึงพ.ศ. 2470 ท่านได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ที่พระครูสิทธิสารคุณ ต่อมาเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2499 หลวงพ่อจาดได้มรณภาพที่วัดบางกระเบา สิริรวมอายุได้ 84 ปี พรรษา 64 สำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อที่ได้รับความนิยมกันมาก มีราคาสูงและหายากนั่นก็คือ เหรียญรุ่นแรก พ.ศ. 2484 เป็นเหรียญกลม รูปหลวงพ่อครึ่งองค์ ด้านหลังเป็นรูปพระปิดตา เหรียญรุ่น2 พ.ศ.
2485 มีหลากหลายแบบพิมพ์ เหรียญรุ่น 3 รูปเหมือนลอยองค์ พระกริ่งออกที่วัดบางหอย ตะกรุด เสื้อยัน ผ้ายัน วัตถุมงคลที่ท่านปลูกเสกแทบทุกรุ่น สามารถเชื่อถือได้ว่ามีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ มหาอุด คงกระพันชาตรี รวมถึงเมตตาค้าขายอย่างครบถ้วน 2. หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตา ชาวอยุธยาและประชาชนทั่วไปล้วนเคารพรักท่านทุกคน หลวงพ่อจงท่านเป็นชาวตำบลหน้าไม้ อำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เกิดเมื่อพ.ศ. 2415 บิดาได้นำไปฝากพระอาจารย์ที่วัดหน้าต่างในเพื่อเรียนหนังสือตั้งแต่เล็ก จนอายุครบ 20 ปี ได้บรรพชาอุปสมบทที่วัดแห่งนี้ โดยมีหลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอเป็นพระอุปัชฌาย์ ด้วยความที่สนใจใฝ่หาวิชาร่ำเรียนเพิ่มเติม ท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อสุนวัดบางปลาหมอ หลวงพ่อปั้นวัดพิกุล โดยหลวงพ่อเป็นศิษย์รุ่นพี่ของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค และหลวงพ่อปานนับถือหลวงพ่อจงเป็นที่สุด โดยเรียกหลวงพ่อจงว่าหลวงพี่ทุกคำ พร้อมกับยกย่องหลวงพ่อจงให้ศิษย์ฟังเสมอว่า หลวงพ่อจงนี่แหละ พระทองคำทั้งองค์ ในสมัยที่หลวงพ่อปกครองวัด ท่านมีชื่อเสียงเป็นที่เลื่องลือมาก มีกิจนิมนต์แทบทุกวัน ขณะเดียวกันก็มีชาวบ้านมากราบไหว้ท่านที่วัดไม่ขาดระยะ ท่านไม่เคยปฏิเสธในการให้ความช่วยเหลือชาวบ้าน ไม่ว่าการรดน้ำมนต์ทำตะกรุด ปลุกเสกพระเครื่อง โดยหลวงพ่อเพียงแค่เป่าพ่วงเดียวก็มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นยิ่งนัก เจือบจนเมื่อพ.ศ. 2508 หลวงพ่อจงได้มรณภาพอย่างสงบที่วัดหน้าต่างนอก นับเป็นการสูญเสียสุดยอดพระเกจิอาจารย์ผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง และกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจท่านหนึ่งของเมืองไทย วัตถุมงคลของท่านสูงส่งพุทธคุณด้านแคล้วคลาด เมตตามหานิยม ป้องกันเขี้ยวงา พูดผีปีศาจ มหาอุด คงกระพันชาตรี โดยมีหลากหลายรูปแบบ ทั้งเหรียญยอดนิยมหลายรุ่น รูปหล่อ เสื้อยัน ผ้ายัน ตะกรุด แหวน ปลาตะเพียน รักยมเป็นต้น ตลอดเวลาที่ท่านในความช่วยเหลือชาวบ้านและปกครองวัด ท่านไม่ยอมรับสมณศักดิ์ใดๆ และกิจนิมนต์สำคัญที่ท่านมักจะได้รับเป็นประจำนั่นก็คือ การไปร่วมนั่งปลูกเสกวัตถุมงคลในพิธีใหญ่ๆทุกครั้ง เรียกว่าทุกพิธีสำคัญจะขาดหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกเสียมีได้ 3. หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม จังหวัดสมุทรสงคราม ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองสมุทรสงคราม ท่านมีความเชี่ยวชาญในภาษาบาลี รวมถึงสนใจในวิชาอาคมต่างๆ โดยได้เดินทางไปศึกษาวิชากับพระอาจารย์ชื่อดังในอดีตหลากหลายท่าน เช่น หลวงพ่อรุ่นวัดช้างเผือก หลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย จนเมื่อถึงพ.ศ. 2448 ชาวบ้านในตำบลบางกะพ้อม ได้รวมใจขอความเมตตาให้ท่านมารับตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางกะพ้อม ซึ่งในเวลานั้นตำแหน่งเจ้าอาวาสได้ว่างลง หลังจากนั้นท่านจึงทำนุบำรุงวัดที่กำลังเสื่อมโทรม โดยหลวงพ่อคงมีความเชี่ยวชาญในฝีมือทางช่าง รวมถึงการตกแต่งสิ่งก่อสร้างต่างๆ จนวัดที่เคยทรุดโทรมกลับกลายเป็นวัดที่สวยงาม โดดเด่นเป็นสง่ามาจนถึงทุกวันนี้ หลวงพ่อคงท่านมรณภาพเมื่อพ.ศ. 2486 โดยตลอดเวลาที่เป็นเจ้าอาวาสท่านไม่ยอมรับสมณศักดิ์ใดๆที่ทางคณะสงฆ์มอบให้ ทางด้านวิชาอาคม หลวงพ่อได้ทำตะกรุดและลูกอมแจกลูกศิษย์ในยุคแรกๆ ปรากฏเป็นที่ร่ำลือถึงทางคงกระพันชาตรี กล่าวกันว่ามีดปาดตาลที่คมๆยังไม่สามารถทำอะไรผู้ที่บูชาวัตถุมงคลของหลวงพ่อคงได้ นอกจากนี้ยังดีทางเมตตาค้าขายเป็นยิ่งนัก พระเครื่องที่โด่งดังที่สุดของหลวงพ่อคงนั่นก็คือ เหรียญรูปเหมือนที่ออกเมื่อปีพ.ศ. 2484 ซึ่งปัจจุบันจัดอยู่ในชุดเบญจภาคีเหรียญยอดนิยม เหรียญสภาพสวยๆเช่าหาบูชาเกินราคาหลักล้านบาท 4. หลวงพ่ออีวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรี ท่านคือสุดยอดพระเกจิอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ปลูกเสกวัตถุมงคลได้อย่างเข้มขลัง ศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะปลัดขิกของท่านโด่งดังเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย เพราะอานุภาพเป็นที่ประจักษ์อย่างเด่นชัดว่าดีทุกทาง ทั้งเมตตามหานิยม ค้าขายเป็นเสน่ห์ยิ่งนัก โดยเฉพาะป้องกันเขี้ยวงา แคล้วคลาดคงกระพัน รวมถึงอาราธนาทำน้ำมนต์ก็เข้มขลัง ตามแต่จะอธิษฐาน จนอาจกล่าวว่าสารพัดนึกก็ย่อมได้ หลวงพ่ออีท่านเป็นชาวสัตหีบ เกิดเมื่อปีพ.ศ. 2408 พออายุครบ 20 ปีได้บวชเรียนที่วัดอ่างศิลา โดยมีพระอาจารย์จันทร์วัดอ่างศิลาเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากบวชเรียนแล้ว ท่านได้ศึกษากับพระอาจารย์ที่วัดแห่งนี้ จนมีวิชาอาคมระดับหนึ่ง จึงได้เดินทางไปขอเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานวัดบางเฮีย จังหวัดสมุทรปราการ ทำให้ได้รู้จักและสนิทสนมกับหลวงพ่อนกวัดสังกะสี และหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงก หลังจากได้ศึกษาวิชาอาคมต่างๆอยู่นานพอสมควร ท่านได้เดินทางกลับมาบ้านที่สัตหีบ และได้สร้างวัดขึ้น โดยได้เป็นเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดสัตหีบ ท่านได้ปกครองวัดสร้างความเจริญรุ่งเรืองเป็นอันมาก จวบจนถึงพ.ศ. 2484 ท่านได้รับสมณศักดิ์เป็นพระครูวรเวทมุนี เจ้าคณะอำเภอสัตหีบ จนเมื่ออายุท่านได้ 82 ปี หลวงพ่ออีได้มรณภาพ ณ ที่วัดสัตหีบ เมื่อพ.ศ. 2489 วัตถุมงคลของท่าน นอกจากปลัดขิกอันโด่งดังแล้ว ยังมีเหรียญรุ่นแรก สร้างปี 2473 จัดเป็นเหรียญยอดนิยมอีกเหรียญหนึ่งของเมืองไทย รวมทั้งผ้ายัน เสื้อยัน ก็เป็นที่นิยมแสวงหาของคณะศิษย์และนักสะสมจวบจนถึงทุกวันนี้ ในสมัยสงครามอินโดจีน ในช่วงที่กำลังร้อนระอุ ทหารไทยถูกประณามว่าเป็นทหารผี เพราะเหตุใด ตอนนั้นทหารไทยมีหน้าที่ต้องบุกเข้ายึดเมืองศรีโสพลให้ได้ แต่ไม่ใช่ของง่ายเลย เพราะฝ่ายตรงข้ามคือทหารยวนกับทหารมอร็อกโกมีมากกว่า อุปกรณ์การฆ่าทันสมัยกว่า แน่นอนกำลังใจย่อมดีกว่า รวมถึงความจัดเจนในการเชือดการปาดคล่องตัวกว่าเรียกว่าเขี้ยวลากดินกว่าทุกคน เพราะเหตุนี้ทหารไทยจึงมองหาทางออก มองหาสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาตินั่นก็คือความเหนียวแบบไร้เทียมทาน หรืออยู่ยงคงกระพัน ดังนั้นวันบุกเข้าจู่โจมจึงเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น นั่นก็คือเมื่อวันที่ทหารไทยบุกเข้าศรีโสพลนั้น ทหารยวนกับโมร็อกโกต่างสาดกระสุนมาดุจห่าฝน แต่หาได้ระคายเคืองผิวทหารไทยอย่างไรไม่ ไม่ว่าจะยิง จะแทง ฟัน เชือด ปาด เด็ดดึง ทหารไทยอย่างไร ก็ไม่มีผู้ใดเลือดตกออกมาสักหยด ทหารต่างชาติเหล่านั้นไม่เคยเชื่อ หรือรับรู้ในเรื่องวิชาอาคมเวทมนต์คาถา ตอนนั้นรู้อย่างเดียวว่า ทหารไทยฆ่าไม่ตาย กับที่เหลือตัวใครตัวมัน หมดกำลังใจที่จะต่อสู้ยึดพื้นที่เอาไว้ได้ เพราะถูกฆ่าอยู่ฝ่ายเดียว เห็นไพร่พลล้มตายเกลื่อน จึงพากันทิ้งเมืองเอาตัวรอด งานนี้ทหารยวนกับโมร็อกโกถูกจับได้อย่างมากมาย พร้อมทั้งอาวุธปืนเป็นจำนวนมาก ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากอานุภาพของผ้าประเจียด ที่สี่หลวงพ่อทำการปลูกเสกให้ไปแจกทหารที่ออกรบ ข่าวการชนะศึกของทหารไทย ข่าวการยิงไม่เข้า แทงไม่เข้า ไม่ระคายเคืองผิว กับการอยู่ยงคงกระพันของเหล่าทหารกล้า ทำให้ทั้งสี่ดังไปเจ็ดย่านน้ำ